ลุงกระจกกับนครสวรรค์
เออสู้ไม่ได้ ลุงกระจก
ลุงกระจกสู้ไม่ได้ไง
ยากยาก ยาก เอ๊ะ
ห้องกว่า
ครับก็มาถึงรอบแปดทีมอีกคู่หนึ่ง
คล่องกว่า
รุ่งกระจก พบกับ ทีม
ปักดงกับเด็กไม่น่าดูปักดง
อ่าชื่อทีมอะไรนะไป
ปักดงเจอไอ้ที่นั่นน่ะนักเรียนนะ
จากนครสวรรค์
นี่น่าดู
รอบแปดทีมอีกคู่หนึ่ง หารายชื่อก่อนไปเรื่อยๆ
ไม่ยัง ทำสนามเองนะของแม่งขายดี
ขายดี ขายได้ทั้งวันเลย
จัดบอลจัดบอลขายเราขายเบียร์แม่ง ขายเบียร์อย่างเดียว สบายเลย
สบายจริง
หมดหมดหมดอะ
ทีมอะไรนะ ไอ้ลุงกระจก
ลูกกระจกกับ นครสวรรค์
สู้ไม่ได้
แชมป์นะครั้งที่แล้วมันแชมป์นะลูกกระจกอ่ะ
ใคร โอ้ไม่ใช่หรอก เชื่อดิ
หมุนแป๊บนึงผมหารายชื่อแป๊บหมุนตามบอลไปเรื่อยๆหมุนตามบอลไปเรื่อยๆหารายชื่อแป๊บ
เออ
บอลไปงั้นไปงั้นนะ หารายชื่อแป๊บ พอใช้ได้ ไอ้ทีมลูกกระจกกับอะไรวะลืม
ลุงกระจกกับนครสวรรค์
เอาตัวเองให้รอดไปเลยบอล เออตรงไหนนะบอลเทส ต้องเอาตัวเองให้รอด
ฟีฟ่าครับ ฟีฟ่า
มาสองรอบแล้วอ่ะ ยาวอีกแล้วกูว่าดูสภาพแล้วมันสมพงษ์สองรอบ แก่ที่แก่ที่สุด ในเพชรเอฟซีแล้วมึงสองคนนะ
พอใช้ได้ครับเสือเยี่ยม
ไม่ได้ไปแล้วครับบัง
พอใช้ได้ครับโอ้โห
เออสู้ไม่ได้แล้วเชื่อดิ
โอ้โห หมายเลขยี่สิบของทีมพอใช้ได้
เชื่อดิตัว
เดี๋ยวผมกำลังหารายชื่ออยู่ครับ
ตัว ตัวต่อตัวมันสู้ไม่ได้
พอใช้ได้เสือเยี่ยมจากนครสวรรค์ราชภัฏนครสวรรค์นะครับลุงกระจกโดนทักทายไปก่อนแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์
นครสวรรค์ ลุงกระจก
แชมป์เมื่อครั้งที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับสนามแห่งนี้ ลุงกระจกโดน
รอไปแล้ว
ลุงกระจกโดนไปแล้วครับหนึ่ง
คล่องตัวกว่า มันเป็นทีมเวิร์กดีกว่า
บอลก็เป็น บอลนครสวรรค์เพชรตลอด
ผมกำลังหารายชื่อทีมพอใช้ได้อยู่
จะพันเชิงไม่ได้เลย เฮ็ดเลยวิ่งไล่วิ่งไล่เลย แกบอกดงมือ
นครสวรรค์ ทีมเวิร์กมันไม่ดี ที่กว่าจะยิงได้โอ้โห
อันนี้บ้านเราขึ้นมา ห้า
เฮ้ยสกอร์ไม่เปลี่ยนวะ
พ่อกินไม่กี่กระป๋องเนี่ย
สงสัยดี
สาม
เล่นกัน
โอ้ ใส่เสื้อเยี่ยมแล้วไม่ได้ใส่เบอร์ให้ใหม่ด้วย ทีมพอใช้ได้ครับ รุ่งกระจก
ขี้เกียจเถียงกับเมีย โอ้โห
พอใช้ได้จากราชภัฏนครสวรรค์นะครับ
ด่าด้วย
โอ้โหลูกนี้
อะไรเตะเอาไม่อยู่
ยี่ หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบในนี้เป็นเจษฎา บุญดีครับ
หมดหมดหายเจอเงี้ยหมด
เอาละเว้ย
รอบแปดทีมคู่ที่สอง
เอาดูปักลง
พูดออกไปเป็นโรคเตะ หมดแน่นอน ปักดงนี่
อ่ะแล้วกินเด็กนี่ไง
เข้ารอบแปด
กิติดาเอาโดนชมไปแล้วครับแม่ตรงนี้
เจอทีม
ธานีสังทองยกเข้ากลางมาให้กับ สงพลเหมทุริน สงพล
ดู
ไปได้ไหม ยิงไกลครับอานนท์ม่วงทองโอ้โหตรงนี้สามดาบสองไม่ได้ครับโอ้โห สงพลเหมทุริน
ยังไม่กลับยังไม่กลับ โอ้นั่งอยู่กับกอกกินหม้อน้ำนั่งอยู่กับสัญญาคุ้มนี่ นั่งอยู่กับน้องฉัด
มีเด็กด้วย
ไปได้ไหมสุทธิชัยพิธีโดนสกัดออกมา
โต โต บอกมีเด็กด้วย เมียโทรตามเลย
ไม่ใช่แล้วอาจารย์เก่ง
สงพล
ฮะ
เก่ง
สงพล
อาจารย์เก่งนะ
ออกซ้ายมาให้กับธานีสังทอง
อ๋อนึกว่าเมีย
ออกขวาไปอานนท์ม่วงทองอานนท์ทำไง
จานเก่งโทรมา
ไม่ทันครับลูกนี้
ก็เลยว่า
เริ่มเกมใหม่ครับทั้งฝั่งทีมพอใช้ได้ เอฟ ซี เข้ากลางมาเอาโดนบีบนะครับตรงนี้ ยิงด้วยซ้ายเก็บทางเรียบร้อย โอ้
ว่าแล้ว
สงพลเหมะทุรินตีเสมอให้กับรุ่งกระจกได้แล้วครับ เป็นหนึ่งเท่า
คนมันจะยิงเข้านะมันจะปักเข้าไปอย่างนั้นเลย นะ คนมันจะยิงเข้าบอลก็ยิงเข้าอยู่
หนึ่งเท่าแล้วครับ งานนี้สนุก
เบื่อที่ปัก
แน่นอน
เบื่อที่ปักลงแม่มาเชียร์เสียงลั่น
สำหรับคู่นี้ ออกขวามา ให้กับหมายเลขสิบนี่หมายเลขสิบเจษฎาบุญดี ยังหนีไปได้ครับ
ฉลาดที่ไหนเบอร์เก้าเนี่ย
ยิงไกล
เก่งที่หายเลย
เบอร์เก้าไม่เก่งที่หาย
คนเดิม หมายเลขเก้าครับคนเดิม
เก่งที่หายเลย
ชื่ออะไรนะชื่อชื่ออะไรนะ
สตาร์นิว
สตาร์นิว
สตาร์นิวสวงเทพ
ผมว่าไม่ได้ชื่อจริงครับ ตั้งเอง
สตาร์นิว ลูกครึ่ง ไล่ขยันด้วยดิ
โอ้สองหนึ่งเลยครับ
ลุงขยันด้วยดิ ขยันด้วยดิ
ธานีสังทองบังพลิกมาได้ไหม
โอ้โห ขยันด้วย เจอลูกขยันเอา
ธานีสังทอง
ขยันด้วยสิ
วิ่งไปวิ่งมาไอ้ก๊อฟหมด
ล็อกเอาหน่อยดิ ล็อกซ้ายก็เอา ไป
โอ้ตรงนี้ มีการฟาวนิดนึง
ไฟลูกไฟพี่
จังหวะที่สองมาได้เปรียบผู้ตัดสินทรงพลไม้หอมให้ทางฝั่งรุ่งกระจก
ซ้ายเลยซ้ายซ้าย
ได้ฟรีคิก
เฮ้ยสกอร์ไม่ขึ้นหรอก
มีหมายเลขเจ็ดกฤษดาพรศรีกับหมายเลขสี่
ซ้ายอกแตกซ้ายอกแตก
ธานีสังทอง
ยัดไปพี่ยัดไปพี่
ธานีโอ้ยยิงเข้าคานแล้วแหมเข้ากรอบประตูไม่พลาดครับลูกนี้ ประตูนี่สนทนา วงศรีดินครับ
เบอร์ไหนเบอร์กันกูเบาด้วย
วงศรีดิน เดี๋ยวเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมพอใช้ได้ เอฟ ซี เข้ากลางมา
โอ้โห
ไปอีกแล้วยี่สิบเอ็ดไฮสตาร์นิว ประชาติจริงแม่ หักข้อมากไปครับตรงนี้
ตัวหน้าที่ดีนะยิงอย่างเดียว
สงพล พลมาให้ธานีสังทองเปิดไกลไป
ขยันด้วยสิ
ไม่ผ่าน
เอา
หมงชงมา
ขยันด้วยดิ
บอลลงได้ครับตรงนี้ทรงพลเข้ามาเบียดแย่ง ผู้ตัดสินให้ได้ฟาวครับลุงกระจกได้ฟาวทรงพลโดนแซะนิดนึง
ผ่านตลอดผ่านตลอดซ้ายผ่านตลอด ล็อกเอาเลย
สายจราจร
ธานีสังทอง
ลอยแล้ว เข้าจะได้
ฟรีคิกของรุ่งกระจกครับ ธานีโอ้ยิงไกล
ไม่มุดเลย
ลูกยัง
ต้องถอยหลังไปเจ็ดปีแล้ว
ไม่อันตรายรับได้สบายครับลูกนี้ทางฝั่งทีมพอใช้ได้ เอฟ ซี เปิดมา
เข้าใจยืนไงพี่โตดูมันยืนดิ ยืนติดเส้นหมดเลย เออเล่นง่ายนี่เอาไว้กลางตัวเนี้ย
เริ่มเกมใหม่ครับทั้งกองหลังหมายเลข สิบสี่ บอลออกไปครับ
เบอร์เก้านี่มันตัวที่ไหนวะลูกกระจก รูปร่างดี
เริ่มเกมใหม่ครับกฤษดาฟักศรีออกมา ซ้ายให้กับธานีบอลเข้ากลางมาให้ส่งพลลงล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหเฉียบขาดครับตรงนี้ดาบสองรออยู่ครับแม่ สุทธิชัยพิมพ์ดีครับพัวพัน ถึงแรกครับรอบแปดทีมคู่ที่สองฟุตบอลเดอะวูฟยูไนเต็ดครับ สนาม หญ้าเทียมแห่งใหม่ล่าสุดของจังหวัดกำแพงเพชรนะก่อสร้างโดยร้านไทยทอยนะครับ ไทยทอยค้าส่ง เปิดมา ให้กับจักริดจักริดเปิดเอาตรงนี้
ได้ด้วยกะจังหวะดี
หนุนหลังมาโอ้ยิงทันทีไม่จับเลยครับตรงนี้
กะจังหวะโคตรดี
จากราชภัฏนครสวรรค์แล้วครับ ทีมมาไกลๆ
จัด
สองพล มาให้กฤษดาฟักศรีไหลทะลุมาสุทธิชัยพิมพ์ดีออกขวาไปให้กิตกฤษดาฟักศรียิงด้วยซ้ายติดบล็อกครับ โดนสตาร์นิวเข้าไปพัวพันลูกมาถึงชัชวาล ทองสุข ชัชวาลออกมาทางซ้ายให้ทรงพล ดึงพลิกหลอกสวยครับตรงนี้ ทรงพลหาบอลวนหนีมาแต่ล้อมไปได้ไหม เอาล็อกหลบเข้าซ้ายยิงโอ้โหโคตรอย่างสวยงาม ส่ง <laughs> นิดนึง นิดนึง แต่แต่ทำลายจังหวะที่ เขากำลัง เล่นลูกบอลอยู่โดยที่ตัวเองไม่ได้เล่น แต่ฟรีคิกครับทางฝั่งรุ่งกระจก
โดดได้
เอาควายตาย
เออโดนมันตะเกียบ เออ
มีทรงพลธานีสังทองขวากับซ้าย โอ้เสียหลักล้ม หรือว่าหมดแล้ว <laughs> เริ่มใหม่ครับชัชวาลทองสุขไปได้ครับ จ่ายเข้ามาให้กับทรงพล อานนท์ กฤษดาธานีกฤษดาพักศรี ออกขวาไว้อานนท์เข้ามาซ้อนอยู่ อานนท์หลอกกันไปหลังขึ้นหน้าครับ
วิ่งกันทุกตัว โอ้ยไม่แน่ซะแล้ววะ
บอล คลาสสิกมันทุกคู่เลยครับรายการนี้
ไม่ค่อยเท่าไหร่
คอยฟังข่าวไปเรื่อยๆครับ หรือใครจะมาเช่าสนาม จัดลีกก็ได้ เช่าซ้อมก็ได้ สนามไทยทอย ธานีสังทองคืนหลังไป
มีหลังคา มันเก็บบอลกัน มานี่
กฤษดาฟักศรีกฤษดาเข้ากลางไปให้กับอานนท์ม่วงทองกระชากไปแล้วครับร้อยเมตรแรก เจอสตาร์นิวเข้าไปพัวพันครับ
ไล่ดีด้วย
มันจะไม่ไม่ไม่ยิง
โอ้โหดีด้วยเฮ้ย
โอ้โห ฟิตหน้าดู
โอ้โห
ขยันครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเก่งห่าเลย
หักเข้ามา
แน่นอนเลยแน่นอนไอ้เหี้ยนี่เก่งหายไอ้ฮะเก่งว่ะ
หมายเลขสิบไม่พลาดนะครับ
หายเนี่ย
หงายหงายอย่างเดียว บอยบอยไม่ยิงอ่ะ
แล้วไปฟ้องกรรมการด้วย
สามหนึ่ง
ไป
สามหนึ่ง สามหนึ่งนะ สามหนึ่งนะครับ
หนึ่งครับ
สามหนึ่งโอ้โห
เจอบอลขยันอย่าง
นับไม่ทันแล้วงานหนักของลูกกระจก แต่ลูกมาให้กับธานี โอ้โหมีทันไหม แก้คืนอย่างรวดเร็วครับอานนท์ม่วงทอง ตามมาเป็นสองสาม
ครับครับครับ ลูกเลยเออ พอได้ครบล่อเลยก๊อฟอย่าไว้เออลูกลูก
มาอีกแล้วครับ ตานิว
โอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ย
ข้ามลายครับ
ไอ้มันเก่งนะเฮ้ย
ฟิตหน้าดูนะครับ
ผมบอกแล้วมันผมบอกแล้วมันเก่ง
พ่อมันเก่ง
เนี่ยราชภัฏเนี่ย
ลูกเลยเก่ง
มันได้ชิงเชื่อผมดิ
เริ่มเกมใหม่ครับ ทางฝั่งทีมลูกกระจก
แล้วโคตรพ่อมัน
โอ้เก่งว่ะ
ธนพรวิมานสามเปิดมา
ได้กว่าเฮ้ย
ความฟิตกับความเก่านะครับความเก่าอยู่ฝั่งลูกกระจกความฟิตอยู่ทางฝั่งพอใช้ได้เอฟซี จากราชภัฏนครสวรรค์
ก็มันคล่องกันทุกตัวนะ
ชัชวาลทองสุขมาให้กับทรงพล
แล้ววิ่งด้วย
ทรงพลออกซ้ายมาธานีโดนตัด เข้าช้าไปนิดนึง
สนามยังไม่ได้กลับบ้าน ชนะสุโขทัย ดาวแดงอะไรห้าสองไอ้สี่สอง อย่างนี้ก็แปด
หมายเลขยี่สิบเอ็ด มีกำแพงต้องฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ เข้าท้ายเกมครึ่งแรก
เวอร์
ยิง ปัดไปได้ครับโอ้โหยิงเข้ากรอบด้วยครับ
ประตูดีเว้ย
ดีไหมล่ะ
ธนพรวิมานสารครับผู้รักษาประตูของทางฝั่งทีมรุ่งกระจก กฤษดาพับศรีมงชงมา และแล้วผู้ตัดสินทรงพลไม้หอมเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งแรก รอบแปดทีมคู่ที่สองผลปรากฏว่า ครึ่งแรกนี้ทีม พอใช้ได้เอฟซีนำก่อนครับ สามประตูต่อ สองนะครับ ทีม พอใช้ได้ยิงขึ้นนำก่อนจากหมายเลข มองไม่ค่อยชัดนะครับ
บอกมันด้วย
แต่ขึ้นยังเปลี่ยนเสื้อเบอร์เป็นอะไรบ้าง จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ไอ้เตะหลัง
ทีม นำอยู่สามประตูสองครับรอบแปดทีมคู่ที่สอง คู่ต่อไปสิริภาคพบ พบใครนะ
สี่ เมื่อกี้สี่สองนี่ จ้องอะไรนะ